ค่อนข้างแตกต่างจากตัวผมนะการเป็นครูสอนภาษาไทยเนี่ยต่างมากสิ่งที่ผมทำก็คือนัดครูสอนภาษาไทยครับที่โรงเรียนมาเจอแล้วก็มาสัมภาษณ์เลยครับถามความคิดมุมมองคุณครูต่อเด็กต่อสังคมครูเป็นยังไงการเตรียมตัวในวิชาภาษาไทยทำยังไงแล้วก็ต้องดูรายการสอนศาสตร์ด้วยที่เป็นสื่อออนไลน์ในโลกออนไลน์เงี้ยว่าสอนภาษาไทยเนี่ยครูเขามีบุคลิกแบบไหนการเข้าใจภาษาไทยเนี่ยก็ต้องมีเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปสอนเด็กในห้องเนี่ย จะไม่อินกับบทซึ่งอันเนี้ยสำหรับผมถือว่าท้าทายมาก
ก็คือต้องจำนะชนิดปลาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีคำถามในเชิงที่ว่ามีปลาไหนบ้างในบทประพันธ์นี้ กลับมาพบกับครูธาวินในรายการสอนศาสตร์บุคลาธิฐานหรือบุคคลสมมุติ เราจะเจอกันเป็นประจำนะครับในวันอาทิตย์
ติดตาม Thank You Teacher 7 ตอนแรก ดูฟรีที่เดียวที่ True ID โหลดล็อกอินดูเลย